ครับคู่นี้ก็ กรกนกใน18 ปีนะ ในขณะเดียวกันที่เพชรสามารถนี่15 ปี แก่วันกัน3 ปีนะ แดงนี่เพชรสามารถนี่ต่อยมา40 ครั้งกรกนกชกมา60 ครั้งนะ ถือว่าฟอร์มการชกก็ไล่เลี่ยกันนะ นี่กระดูกมวยนี่ก็ประสบการณ์ในพอๆกันนะฮะ แต่ดูว่ากระดูกด้านของความสดในช่วงหลังในทางด้านของ นี่เพชรสามารถใน15 ปีนะ ดูว่าขึ้นทาบชั้นทางด้านของรุ่นพี่ มาดูว่าจะจบแบบไหนครับจบยังไงนะ ครับวันนี้ก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณทางด้านของผู้ที่กรับให้การสนับสนุนและรายการทุกๆท่านนะ ที่ร่วมส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย หลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ ถือว่าท่านอยู่ในใจเรานะ ที่ร่วมสนับสนุน ในรายการมวยนั้นยิ่งใหญ่นะของ งานประเพณีบุญบั้งไฟของชาวตำบลดงคลั่งใหญ่ ครับในนามของโปรโมเตอร์ผู้จัดโดยการนำของคณะกรรมการหมู่บ้านนะ แล้วก็ องค์การบริหารส่วนตำบลดงคลั่งใหญ่ด้วยโดยท่านนายกอังคารยอดแก้ว ได้มอบหมายให้คณะของท่านรองเฉลิมพลพรหมเพชรากับทางด้านของหนุ่มกอล์ฟสารคามนี่จัดมวยครับเฉลิมฉลองบุญบั้งไฟกลับถือว่าเป็นงานประจำปีงานประเพณีบุญบั้งไฟของเราชาวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะ บนเวทียกแรกหูยแข่งมาเม็ดนี้ครับทางด้านของกรกนก18 ปีรุ่นพี่นะ เพชรสามารถนี่ได้สดนะ ดูว่าครับทางด้านของเพชรสามารถดูว่าจะเจ้าเนื้อกว่านะ นี่ทางด้านของกรกนกนะ นี่ดูขยับใกล้ๆนะ กรกนกนี่แดงนะน้ำเงินในเพชรสามารถนะ จบยกที่หนึ่งกลับไปพักดื่มน้ำสุดยอดความยิ่งใหญ่ครับไปร่วมกับเบิร์ดเดย์ยุทธพลขุนศึกตะวันหยางที่ ครับเวทีมวยครับ
สนามมวยเมกะไฟ
สนามมวยเพชรกระไฟจังหวัดร้อยเอ็ดนะโดยเฉพาะกลุ่มไฮไลท์วันนั้นนี่ดูจอมเขาจิตเมืองนนท์นี่ ชกที่วันลุมพินีนี่คว้าโบนัส นี่ 350,000นะค่าตัวใน80,000เลยฮะวันนั้นนะ นี่มาดูว่ารวมเบ็ดเสร็จนี่ วันนั้นเนี่ยจะเจอกันด้านของจอมน็อกเอาท์นะป้อมเพชรสิทธิ์เจทูลจากเมืองน้ำดำน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะ เป็นคู่ไฮไลท์นะ เวทีแล้วก็ไปซะแล้วครับทางด้านของอาจารย์ทองปอนนะฮะ เชือกฝั่งนี้นะฮะ ดู ดูครับ ดูตีเม็ดนี้นะฮะ ครับใกล้เคียงนะฮะ นี่ครับเสน่ห์ของมวยไทยก็เสน่ห์ของมวยหญิงนะฮะ ให้ดูขยับใกล้ๆกันทางด้านของเพชรสามารถนะ รุ่นน้องเข้าไปเตะเจาะ กรกนกก็ยกบังนะ กรกนกนี่ของเสีย สิงห์เนวินกาฬสินธุ์ก็คอยให้การสนับสนุนนะ ดูเข้าไปต่อย ดูชุดนี้นะฮะ ขวางหน้า ตีเสียบเข้าไปเสียบเข่าขวานะ เอาคืนไปเสียบมาเข่าขวาขวาคืนนะ ใกล้เชือกนิดนึงครับ พอใกล้เชือกกรรมการอุทัยนี่จับแยกเอาไปสู้ใหม่กลางเวที ขณะนี้ท่านผู้ชมก็กำลังติดตามรับชมนะอยู่ทางบ้านเราทำการถ่ายภาพสด จากเวทีมวยชั่วคราวตำบลหนองคลั่งใหญ่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดกับงานประเพณีบุญบั้งไฟ ต่อยกลางวันแสกๆครับโดยการประกบคู่ของหนุ่มก๊อฟสารคามนะ เอาปิดหงายท้องลงไป โอ้ลงมาอยู่ข้างล่างกับเพชรสามารถนะ ลุกขึ้นมาสู้ต่อนะฮะโดนจิ้มลำตัวแทงเข่าอีกมันเข่ามาเข่าคืนนะ จบยกครับไปพักดื่มน้ำชมโฆษณาแป๊บหนึ่งแล้วต้องมานะครับ
ตรงเกียงเชียงขาดมันรูน้อยๆไม่รูใหญ่ครับ
กลับไปบนเวทีนะ คู่มวยหญิงครับเอกแรกครับกรกนกสิงห์เนวินกาฬสินธุ์กลับทางด้านของเพชรสามารถเสาดียิมนะ ดูว่า <laughs> ลูกหนักนะ ลูกหนักของกรกนกนะโอ้โหขย่มอ้าว โอ้ปล่อยมือน้องครับปล่อยมือครับ ปล่อยมือลุกมาสู้กันต่อนะ ขยับเข้าไปอย่างทางด้านของเพชรสามารถนะ พยายามจะบดจากด้านของกรกนกให้อยู่เลยครับ เอาในมาสู้เลยครับ โอ้อย่างนี้สนุกนะครับแบบนี้นะ น้องรุ่นน้องกับรุ่นพี่นะครับ เสียบเข้าไป ขวางมาเสียบคืนครับกรกนกโอ้โห เสียบแล้วคาไว้เลยครับทางด้านของกรกนกนะ เพชรสามารถต้องเร็วครับ ไปชิดช้าไม่ได้กระด้านของเพชรสามารถเขาเอาไปช้าโดนครับโดนแข้งขวาเสียบใน เสียบคืน เสียบอ้าวเข่าแล้วครับ อุ้ยแข้งมาครับเพชรสามารถครับกรกนก ไม่หนีแล้วครับทางด้านกรกนกกับปักหลักสู้เลยครับ พอหนีปั๊บทางด้านของเพชรสามารถเนี่ยได้ใจเลยครับโอ้โหโดนตีครับ ตีคาเชือกเลยครับ อ่ะแยกก่อนน้องครับปล่อยมือครับ ปล่อยมือแยกสู้ต่อนะ นี่ทำสดจาก งานประเพณีบุญบั้งไฟครับ ที่ตำบลดงคลั่งใหญ่ อำเภอ เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ดูครับ ดูชุดนี้นะเสียบโอ้โหเจ้าพระคุณ เม็ดเริ่มเทิมเลยฮะ เอาโอ้โหกระโดดเข่าลอยหนุมานเหินสมุทรตี หมดยกกลับไปพักดื่มน้ำก่อนครับเดี๋ยวค่อยสู้กันต่อครับยกต่อที่น็อกใคร น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ12 มิถุนายนที่สนามมวยเมกะไฟจังหวัดร้อยเอ็ด วันเบิร์ดเดย์ยุทธภูมิติดตามครับ ยกที่ 4ครับแม่ครับ ดูว่า ต้องอัดให้อยู่แล้วครับทางด้านของเพชรสามารถนะ ไปเล่นจังหวะฝีมือทางด้านของกระดกรุ่นพี่นี่เก็บกินแล้วครับ โอ้โหดูจับดูว่าทางด้านของเพชรสามารถดูว่าจับได้ดีนะ แต่ยังตีไม่ถนัดเท่านั้นนะ ต้องหาจังหวะแทงให้ได้นะ ก่อนกระดกนี่ดูครับแข้งขวาก่อนกระดกโอ้ยออกมาแต่ละเม็ดครับ ดูจับเสียบเสียบคืน ลากมาเสียบเข่าซ้าย ซ้ายอีกเม็ดนะครับ ตีคืนเหมือนกันครับทางด้านของกรกนกนะอ้าวหัวมุดออกมานอกเชือกกรรมการจับแยกก่อนครับแยกก่อน แยกสู้กันใหม่กลางเวทีครับอุทัยสมศรีกับห้ามบนเวทีนะ ดูซ้ายหน้าเข่าขวาไปอีกเสียบคืนนะลูกขยันนะฮะ ลูกขยันนะเพชรสามารถ ลูกหนักๆอยู่ที่กรกนกนะฮะ อย่างนี้ สู้กันแบบนี้จบแบบไหนนะฮะ ดูว่าระบบทางเดินหายใจใครจะดีกว่ากันนะครับแบบนี้เอาเข้าไปต่อยลำตัวนะฮะ ตีเข่า ดูว่าเกมรับของกรกนกก็ถือว่าตั้งรับได้เหนียวนะ ในขณะเดียวกันที่เกมบุกของเพชรสามารถก็ถือว่าบุกได้ดีนะ ไปผ่อนนี่เอาโอ้ยต่อยหมัด เสียบอีกไหมนะครับ ต่างฝ่ายต่างตีครับชุดนี้เหวี่ยงไม่ลง ลงหรือเปล่าไม่ลงเอาเจอแทงแล้วคาไว้อ้าวแยก โอ้ครับเป็นคู่มวยหญิงที่ หนุ่มกอล์ฟสารคามนี่บรรจงประกบนะครับ จบยกครับจบยกไปพักดื่มน้ำ
ทำมวย น่ารักทั้งคู่อาวุธออกเข้า โอ้โห
ดู อย่างนี้นะฮะ หักเอาลงมาอยู่ด้านล่างนะ ครับทางด้านของกรกนกเนี่ยหักเอารุ่นน้องนะ ครับทางด้านของเพชรสามารถนะแม่ครับยิ่งชกดูว่ายิ่งแกร่งขึ้นมา ครับทางด้านของกรกนกนะ ดูครับ คู่นี้ มิน่าครับทางด้านของโปรโมเตอร์หนุ่มกอล์ฟสารคามถึงจัดมา rematch ให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะ นี่ ต้องไล่ต้องอัดเลยครับ เดินช้านะ กรกนกเนี่ยคอยจับทางนั้นสวนคืนหนักๆนะ นี่ครับส่งมวยครับ ครับในก็หมุนออกข้างขวางหน้าครับแต่ก็ของกรกนก เพชรสามารถต้องหมัดศอกเท่านั้นครับทางด้านเพชรสามารถนะ ไพล่ใบสุดท้ายนะฮะ ทิ้งทวนไปเลยน้องนะฮะ ไม่โดนเอาต่อยลำตัวนะฮะ พยายามต่อย พอในก็ โอ้จบแล้วครับแบบนี้นะ ในนี่ตีไม่ได้นะ ก็ ต้องน่าเห็นใจนะฮะ ความพยายามของเพชรสามารถสอยดียิมนะ นักชกสาวจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะ หัวใจนี่สุดยอดเลยนะ หมดยกครับหมดยกที่5ยกสุดท้ายรุ่นน้องโอ้โหดีครับภาพออกมาสวยงามจริงๆนะฮะ ชกเสร็จรุ่นน้องก้มกราบรุ่นพี่นะ แกอ่อนกว่ากัน3 ปีนะฮะ
เรียนเชิญอาจารย์ยุทธภูมิเวทีมอบเดิมพันมวยคู่นี้ครับเรียนเชิญครับ
ครับโดยเฉพาะทางด้านของยุทธภูมิขุนศึกตระกูลหยางนี่โปรแกรมทองนะฮะ
เชิญครับ
12 กันยายนครับแฟนๆนะอย่าลืมไปให้กำลังใจนะที่สนามมวยเมกาไฟท์จังหวัดร้อยเอ็ดครับโดยเฉพาะคู่ไฮไลท์ของงานครับวันนั้น